filler นะครับ ตาบอด อ่ะขอ up อีกทีหนึ่ง filler ตาบอด บอดได้ยังไง ปกติตามสามัญสำนึกของทั่วไปนะครับ เราจะนึกถึงอะไร ฉีด ใต้ตา อ่ามาดู make sense เพราะอะไรมีคำว่าตา มีคำว่าตา อุ้ยตาบอดแน่นอนเลย ดังนั้น อุ้ยไม่กล้าฉีดหรอกใต้ตาตาบอดคำตอบคือผิด แม่งบอดได้ทุกจุดอะนะครับ ไม่ว่าจะฉีดขมับ ฉีดร่องแก้มร่องจมูก ยกหน้าฉีดข้างฉีดปาก บอดหมด ตาบอดนะครับ แล้วทำไมถึงบอด เราต้องมาดูกลไกก่อน กลไกการบอดนะครับ ให้อันนี้คือเส้นเลือดนะครับ เป็นท่อเส้นเลือดนะ เราเอาเข็มนะครับ ปากเข้าไปจวบนะครับ นี่คือเข็ม filler แล้วเราก็ทะลึ่งปล่อย filler ออกมานะครับ filler เป็นของเหลวที่หนืดๆก็ของแข็งแหละ ถ้าเกิดเทียบกับเลือดเรานะ ก็จะเป็นเป็นก้อนอุดเส้นเลือดเอาไว้แบบนี้นะครับ เส้นเลือดตรงนี้ปลายทางสามารถไปเลี้ยงอะไรได้ สามารถไปเลี้ยงลูกกระตาได้ อ่า ดังนั้นพอเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงลูกกระตาได้เป็นไง ตาบอด เหมือนเลือดไม่เลี้ยงสมองอ่ะ เป็นไงห้านาทีสมองก็ตายนะนั้นหลักการง่ายๆมากครับว่าการเนื้อเน่าหรือตาบอดมาจากการที่เส้นเลือดมันโดนอุด แล้วตำแหน่งไหนล่ะที่อันตรายทุกตำแหน่งครับนะฉีด filler ตาบอดได้หมดครับไม่ว่าคุณจะฉีดหาเหวตรงไหนก็แล้วแต่บอดทุกที่ครับ แต่มันมีวิธีเช็ค มีวิธีตรวจสอบและวิธีการป้องกัน ดังนั้นในตำแหน่งหลักๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไอ้ร่องแก้มร่องจมูกคางปากพวกเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับทำให้เราอ่ะรู้ว่ามันเข้าเส้นเลือดหรือเปล่าดังนั้นวิธีตรวจสอบนะครับ สมมุตินี่คือบ้องเข็มบ้องเข็มอ่ะสักบ้องอันนี้คือบ้องเข็มแล้วกันนะ เราอาจจะต้องปักเข้าไปข้างในก่อน เสร็จแล้วอ่ะทำการดูดนะ ดูดเช็คว่าปลายเข็มอ่ะมีเลือดเข้ามาในหลอดไหม เพราะถ้าเกิดอีเข็มเนี่ยมันเข้ามาในเส้นเลือดจริง เวลาดูดอ่ะมันควรจะได้เส้นเลือดอ่ะพูดถูกป่ะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมุติจิ้มแล้วทะลุ เหมือนเราเอามีดเสียบท้องอ่ะเราไม่ดึงออกอ่ะเลือดไหลไหมยังไม่ไหล ตอนเราดึงอ่ะอาจจะไม่ได้เลือด แต่จังหวะที่คุณถอนเข็มออกมาพรวดท่อมีรูไหมท่อมีรูอ่าพอท่อมีรูปุ๊บยังไงเลือดอ่ะมันต้องพุ่งออกมา ดังนั้นสิ่งที่จะสังเกตได้นะครับ เวลามันเข้าเส้นเลือดคือม่วงครับช้ำเห็นชัดแน่นอนว่ามีเลือดไหลออกมาจากท่อ ถ้างั้นต้องเตรียมวิธีการรักษาแล้วนะครับ ก็คือการฉีดยาสลายตามเข้าไปตามหลอดเลือดพวกนี้เลย ยิ่งฉีดเร็วก็ยิ่งสลายได้เร็ว ทีเนี้ยมันจะมีตำแหน่งที่เขาเรียกว่า red zone red zone หมายถึงตำแหน่งโคตรอันตรายนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง คือหน้าผาก สอง หัวคิ้ว สาม จมูก ถ้ามีใครฟังอยู่จะเถียงขาดใจเลย ไม่หมอหนูก็ฉีดหน้าผากมาหนูไม่เห็นตาบอดเลยเรื่องของมึง ก็ไม่ได้บอกว่ามึงไม่บอดคนอื่นเขาจะไม่บอดตามซะหน่อยเข้าใจใช่ป่ะ คือหน้าผากอะเส้นเลือดเป็นอย่างนี้ สมมุตินี่คือหน้าผากมันจะมีเส้นเลือด ยุบยับเต็มไปหมดเลยนี่คิ้วนี่คิ้วนี่ลูกตานะ จมูก สวยงามทีนี้จะบอกว่าเวลามันปักไปอ่ะด้วยความที่ filler ปัจจุบันอ่ะมันคือไฮยาไฮยาลูรอนไฮยาลูรอนมันมันก็คือโพลีแซคคาไรด์อ่ะหรือประมาณน้ำตาลประเภทหนึ่งนั่นแหละมันดูดน้ำได้มันพองทีนี้ด้วยความที่เส้นเลือดบนหน้าผากหัวคิ้วหางตาขนาดมันเล็กพอมันเล็กมากๆแล้วอ่ะบางทีจิ้มไปแล้วอ่ะมันไม่โดนไงไม่โดนเส้นเลือดก็เหมือนจะปลอดภัยใช่ไหมแต่พอจังหวะที่ filler มันพองตัวมันอาจจะเบียดพอมันเบียดเส้นเลือดปุ๊บเส้นเลือดเจอความดันแตกแตกปุ๊บโมเลกุล filler ไหลเข้าหลอดเลือดอุดตาบอดได้เหมือนกันเห็นป่ะแต่ว่าไอ้พวกนี้มันจะบอดแบบ delay อ่ะมันจะบอดช้าๆคือถ้าเกิดเป็นตำแหน่งอื่นอ่ะเวลามันจิ้มมันอุดอ่ะไม่เกินห้านาทีอ่ะเดี๋ยวก็เริ่มละตามงตามัวตาพร่ามองไม่ค่อยเห็นภาพเริ่มมืดละแต่ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่ไงอย่างที่พูดไปตอนแรกว่าเราต้องการเวลาในประมาณห้านาทีเพื่อให้มาถึงมือหมอเพื่อที่จะได้ฉีดสลายเส้นอื่นรู้ว่าเส้นไหนฉีดตามมามันได้แต่อีตำแหน่งพวกเนี้ยประเด็นคือมึงอุดเส้นไหนกูไม่รู้เลย แล้วทำไงอ่ะเวลาไปหาหมอรามาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องปูพรมครับก็จะเอายาสลายอ่ะฉีดสาดไปเลยหวังว่ามันจะเข้าสักเส้นแหละโดนบ้างมันก็กัดเนื้อเยื่อหน้าผากยุ่ยเลยครับเละเทะไปหมดดังนั้นก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะตาบอดทุกเคสแล้วต่อให้มีความรู้หรือว่าต่อให้เชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญนะเอาจริงก็คือมันไม่สามารถเดาได้เลยว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเส้นเลือดถูกป่ะเออไม่เข้าก็แค่วันนั้นน่ะโชคดีดังนั้นถ้าเกิดอยากฉีดหน้าผากเออไม่ต้องมาหาพี่ไปหาหมอคนอื่นเลยนะครับใครมั่นใจทำไปไม่ใช่พี่คนหนึ่งเพราะพี่รู้สึกว่าไม่คุ้มที่จะเอาความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่น้อยนะเปอร์เซ็นต์มันก็แอบเยอะอยู่บางคนจะบอกอุ้ยแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ มันน้อยแต่ถ้าเกิดฉีดร้อยคนก็ตาบอดคนหนึ่งอ่ะเอาแลกวะล่ะเออแล้วแต่ถ้ากล้าวัดความเสี่ยงก็ไปหาหมอที่เขากล้าทำแต่ไม่ใช่พี่นะดังนั้นตาบอดเกิดได้ทุกจุดขอแค่มันเข้าเส้นเลือดถ้าไม่เข้าก็โอเคดังนั้นวิธีป้องกันก็คือเจาะเช็คก่อนดูดเลือดเช็คมีเลือดเข้าหลอดไหมไม่มีทำได้แต่ถ้าเกิดถอนเข็มไปแล้วมีเลือดพุ่งไหลออกมาเห็นแล้วว่าเข้าชัวร์ก็รีบสลายซะให้เรียบร้อยแค่นี้แหละ